อาการรถคลัตช์ลื่นนะ เนี่ยเดี๋ยวดูนะ รอบเครื่องมันจะกวาดขึ้นไปก่อนแล้วความเร็วมันถึงจะ ตามรอบเครื่องไป เออรอบเครื่องขึ้นความเร็วขึ้นตาม เออใช่ เนี่ยนะเดี๋ยวดูใหม่เดี๋ยวดูใหม่เนี่ยรอบเครื่องขึ้นนะฮะมันไม่สัมพันธ์ในการคลัตช์ลื่น คลัตช์หมดรถไปไหนไม่ได้ คลัตช์ลื่นยังพอกลับไปซ่อมได้ไปที่ที่จะซ่อมได้กลับบ้านได้ อันนี้เดี๋ยวกลับรถก่อนนี่ เสร็จปุ๊บเดี๋ยวดูนะเนี่ยเป็นเกียร์สอง เกียร์สองเสร็จปุ๊บ เหยียบปั๊บคลัตช์ลื่นปื๊ดความเร็วขึ้นตามยกคันเร่งรอบเครื่องตก นี่นี่เห็นไหมอ่าในคลัตช์ลื่น ไม่เหมือนคลัตช์หมดนะคลัตช์หมด จอดอย่างเดียวฮะ รถยกใกล้ฉันไฟเลี้ยวก็ขาดอีกไม่ใช่แฟชั่นที่กำลังเป็นที่นิยมอันนี้พังไฟเลี้ยวหลอดขาด เดี๋ยวให้ดูนะว่าไอ้ผ้าครัชอันเนี้ย ที่ถอดมาจากรถเนี่ย มันสภาพย่ำแย่มากฝุ่นมันเยอะฝุ่นมันเยอะมันเลยลื่นจริงๆอ่ะ ล้างดีๆก็ใช้ได้อีกนะ มันยังใช้ได้แต่ก็เปลี่ยนให้เขาดีกว่า
เทียมมาแล้วพี่โจ เทียมมาแล้ว
เจ้าของรถบอกเอาถูกที่สุดแล้วก็จัดให้
ในเมื่อเทียมมันก็ต้องเจอเทียมอะเทียมถูกถูก
หนึ่งพันสามร้อยบาท ไม่ยากไม่ยากซื้อมา หนึ่งพันสามร้อย บาท ใช่ของแท้ไหม ไม่ใช่
โลก็ได้แล้ว
แต่ พอใช้ได้ไหมก็ใช้ได้ ไอ้ที่ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วจานกดผ้าครัชนะ เนี่ยเสร็จแล้วไปต่อ ถูกที่สุดเนี่ยถูกที่สุด ทำไปได้